บอกว่าอยากให้เชื่อในความหวังความฝันของตัวเอง เพราะถ้าเมื่อไหร่ที่เรามีฝันน่ะ พลังบางอย่างมันจะพาให้เราอ่ะเข้าไปอยู่ใกล้ความฝันนั้น สมมุติสมัยก่อนเนี่ยเราอะอยากทำหนัง
อืม
บอลอยากทำหนังมากเลย แล้วก็รู้สึกว่าความฝันที่จะเป็นผู้กำกับหนังในสมัยก่อนเนี่ยมันไกลมาก แต่พอเราคิดว่าเราจะทำฝันนี้แล้วน่ะเรามุ่งมั่นกับมันน่ะ เมื่อไหร่ที่เราเจอทางแยกเล็ก ๆ ในชีวิตน่ะ วันนั้นน่ะ สิ่งที่อยู่ในใจเรามันจะเป็นตัวบอกเองว่าเราจะเลี้ยวไปทางซ้ายหรือทางขวา ทุกครั้งที่เราชีวิตเราเจอทางแยกเราจะเลี้ยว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 จนเลี้ยวไปใกล้ความฝัน
เดี๋ยว ไปนู่นเลยความฝันอยู่นี่ปะโป้
หลงไปไหนก็ไม่รู้ แต่นั่นแหละบนเชื่อว่าถ้าเกิดเรามุ่งมั่นแล้วเราไม่ทิ้งฝันเรานะ พอเราเลี้ยวไปหลาย ๆ แยกแล้วอะเรามองกลับมาอีกทีเราจะค้นพบว่าเราเดินเลี้ยวมาใกล้ความฝันเรามากกว่าตอนเริ่มต้นมากขึ้นทุกทีทุกทีอะครับ แล้วเมื่อไหร่ที่เรามีความฝันนะ
อืม
ยุคนี้ความฝันเราอ่ะมันจะพาเราอ่ะไปเจอคนที่ฝันคล้ายกันได้ง่ายมากชีวิตจะพาเราไปเองถ้าเรามุ่งมั่น แต่ถ้าเราทิ้งความฝันนั้นเราก็อาจจะ ไม่ค่อยเลี้ยวไปใกล้ความฝันนั้นหรอก ดังนั้นก็อยากสรุปว่า ยังคงมุ่งมั่นในความฝันและทำฝันของตัวเองให้ได้ภายใต้ข้อจำกัดของตัวเองให้ได้มากที่สุดนะครับ ไม่ใช่ทุกคนจะสามารถทำฝันได้
อืม
และ เชื่อว่าชีวิตคนมันไม่จำเป็นต้องมีฝันเดียว
อืม
เรามีหลายฝันได้
ถ้าประสบการณ์ของผมนะของพี่นะ คิดว่าเมื่อตื่นขึ้นมาทุกเช้าอ่ะจะยังอยากทำแล้วก็คิดถึงเรื่องนี้อยู่ นั่นแหละแล้วก็จะลงมือทำมัน แล้วยังรู้สึกว่าเออมันเป็นสิ่งที่ฉันยังอยากทำว่ะฉันแบบสนุกกับมันว่ะฉันแล้วก็ฉันก็ฝันถึงมันแล้วก็ฉันคิดถึงมันต่อให้มันขมขื่นแค่ไหนต่อให้มันแบบว่าโอ้เหนื่อยจังเลยไม่ว่าอะไรแต่มันก็ยังเป็นสิ่งที่อยากทำแล้วก็ยังสนุกกับมันนั่นแหละครับ
อืม